สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้มีเรื่องราวข่าวสารอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้าง แน่นอนเลยนะคะว่าสำหรับในช่วงนี้เป็นช่วงของการเปิดรับสมัครน้องๆนักศึกษาใหม่ค่ะทางรายการของเราก็เลยรวบรวมนะคะคณะต่างๆของเราที่มีการเปิดสอนมาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกันค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นคิวของทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครเราค่ะซึ่งเราก็ได้เชิญท่านคณบดีนะคะมาพูดคุยในรายการกับเราถึงเรื่องราวของหลักสูตรแล้วก็สาขาวิชาต่างๆที่จะเปิดสอนในคณะวิศวกรรมศาสตร์กันนะคะน้องๆคนไหนที่อยากเป็นเด็กมทรพระนครนะคะแล้วก็อยากเข้าเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มาติดตามกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะก็อย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ฟังนะคะมารู้จักกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าคณะนี้เนี่ยมีวิชาไหนที่เปิดสอนบ้างและวิชานี้คณะนี้นะคะมีความน่าสนใจอย่างไรกันวันนี้ค่ะทางรายการของเรานะคะก็ได้เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์พันธุนะค่ะคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเรานะคะมาพูดคุยในรายการกับเรากันซึ่งตอนนี้นะคะท่านคณบดีก็อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะท่านคณบดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะถึงเรื่องราวของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าคณะนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเพื่อให้น้องๆที่กำลังจะมองหาที่เรียนอยู่ในปี 2566 นี้นะคะได้รู้จักกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเรามากขึ้นกันค่ะอันดับแรกเลยนะคะอยากให้ท่านคณบดีนะคะแนะนำสาขาวิชาต่างๆของทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ให้เราได้รู้จักกันก่อนค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้ว หลักสูตรหรือสาขาวิชาที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ จัดเตรียมไว้นะครับ มีอยู่หลายระดับด้วยกันครับ ของเรามีตั้งแต่ปวช ปริญญาตรี ปริญญาโท และก็ปริญญาเอกครับ
ค่ะ
ถ้า ระดับของปวชเนี่ยเรามี6สาขาวิชาด้วยกันครับ สาขาแรกก็คือสาขาช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ เทคนิคคอมพิวเตอร์ แล้วก็เขียนแบบเครื่องกลครับ ส่วนระดับปริญญาตรีครับมี9สาขาวิชานะครับ มีสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมเครื่องมือและแม่พิมพ์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ วิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสารและระบบอัจฉริยะ วิศวกรรม เทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนครับ เป็นสาขาที่ 9 และปริญญาโทครับมีตอนนี้มี
ค่ะ
3 สาขาครับ มีวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกล แล้วก็วิศวกรรมการจัดการอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืน นะครับ แล้วก็ระดับสูงสุดตอนนี้ก็คือระดับปริญญาเอกครับณวันนี้เนี่ยมี 2 สาขาครับ มีสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า แล้วก็วิศวกรรมการจัดการอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืน ครับก็มีให้เลือก
อื ม
ช้อปปิ้งเยอะเลยนะครับ มีหลายหลายระดับด้วยครับ
ค่ะก็สามารถเรียนได้ตั้งแต่ปวช ลากยาวไปจนจบปริญญาเอกได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในสายนี้นะคะทีนี้มาพูดถึงจุดเด่นจุดแข็งของทางคณะกันบ้างว่าทางคณะวิศวกรรมศาสตร์อะค่ะมีจุดเด่นจุดแข็งยังไงบ้างอะคะ
จุดเด่นจุดแข็งของคณะวิศวกรรมอะครับจริงๆแล้วอาจจะต้องถ้าจะเล่าเล่ากันยาวเลยครับ เพราะว่า
ค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยครับมันมี จุดเด่นหรือ เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ที่มันไม่เหมือนใครอะนะครับ เพราะว่า
อืม
อย่างที่ทราบกันดีราชมงคลพระนครนะครับ ทางคณะวิศวะเนี่ยนะครับเติบโตมาจาก ช่างกลพระนครเหนือนะครับ
ค่ะ
ช่างกลพระนครเหนือเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยเป็นนักศึกษาอาชีวะที่เรียนเน้นเรื่องของการปฏิบัติจริงนะครับ การใช้เครื่องมือการใช้เทคนิคต่างๆ ที่เป็นทักษะที่มันหาไม่ได้ในห้องเรียนนะครับ เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการสืบทอดในเรื่องของทักษะฝีมือนะครับ เราก็ยัง มีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าหลักสูตรจะเปลี่ยนไปเป็น ปริญญาตรีหรือปริญญาโทหรือปริญญาเอกแล้วก็ตามครับ ในเบสของนักศึกษาเนี่ยเราก็ยังสอนให้นักศึกษาเนี่ยที่เขา เข้ามาเรียนนะครับ ให้นักศึกษาสามารถปฏิบัติงานจริง ๆ ได้นะครับ ไม่เพียงแต่เป็นพื้นฐานอย่างเช่นเรื่องของ การเชื่อมการกลึงหรือการต่อวงจรไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เราได้พัฒนาหลักสูตรนะครับ ให้นักศึกษาเนี่ยเขาสามารถเอาเรื่องของ AI นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีปัจจุบัน
อืม
นะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยมาผสมผสานเพื่อให้เอาเทคโนโลยีในสมัยก่อนกับในอนาคตเนี่ยนะครับมาผนวกแล้วก็เปิดเป็นหลักสูตรใหม่ๆครับนั่นเหมือนสโลแกนของคณะวิศวะครับก็คือผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีคุณภาพระดับสากล
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้คณะวิศวะเราเองครับมีความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับ ได้มีการส่งนักศึกษาไป ฝึกงานนะครับในที่ต่างประเทศด้วย แล้วก็มีการนำนักศึกษาจากต่างประเทศเข้ามาเรียนร่วมกับ
อืม
นักศึกษาไทย ของเราเองด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้นักศึกษาที่จบจากที่นี่ครับก็มีคุณภาพเทียบเท่าระดับสากลเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของครุภัณฑ์นะครับสื่อการเรียนการสอนเนี่ยนะครับ ก็มีการปรับปรุงให้ทันสมัยตลอดเวลา นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะก็ทางวิศวกรรมของเราก็เน้นการปฏิบัติจริงนะคะแล้วก็ยังจะมีการนำวิทยาการสมัยใหม่นะคะที่เรียกได้ว่าวิทยาการมันขับเคลื่อนไปทุกวันนะคะถ้าหากว่าเราไม่มีการปรับตัวเนี่ยเราก็จะตามไม่ทันแต่ว่าทางวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเรานะคะมีการปรับตัวมีการปรับปรุงหลักสูตรตลอดเวลาทำให้เด็กๆที่มาเรียนกับเรานะคะก็สามารถที่จะจบไปแล้วมีทักษะที่ดีแล้วก็เป็นที่ต้องการของสถานประกอบการค่ะทีนี้ค่ะ
ครับผม
แต่ละสาขาวิชาที่น้องๆจะได้เข้ามาเรียนน่ะค่ะแนะนำนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าน้องๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้างอะค่ะ
ได้ครับ ก็ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นผมจะอธิบายเฉพาะปริญญาตรีแล้วกันนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
นักศึกษาส่วนใหญ่ของเราเนี่ย เป็นปริญญาตรีเป็นหลักนะครับ
ได้ค่ะ
ขออธิบายแบบย่อๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดนักศึกษาที่สนใจเรียนเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเครื่องมือกลเนี่ยก็แนะนำว่าให้เรียนสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเพราะว่านักศึกษาเนี่ยจะได้เรียนรู้
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรนะครับรวมถึง
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรหลักสูตร EV นะครับก็คือหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์นะครับก็จะเตรียมไว้ให้กับนักศึกษาเข้ามาเรียนนะครับเพื่อสร้างรถไฟฟ้าเป็นเพราะเป็นยานยนต์แห่งอนาคตอยู่แล้ว
อืม ก็รองรับด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าอนาคตเนี่ยรถไฟฟ้าก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใน ใช่ครับ คือในทุกปีคณะวิศวะครับก็มีการประชุมแล้วก็มีการตกลงกันครับว่าหลักสูตรเรานะจะต้องเป็นหลักสูตรที่ทันสมัย
ค่ะ
สามารถตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นจุดเด่นหรือจุดที่ประเทศกำลังพัฒนาอยากจะให้เน้นเรื่องไหนเนี่ยทางคณะครับก็จะทำการ ดีไซน์หลักสูตรนะครับให้ตอบโจทย์สังคมได้ครับ
โอเคค่ะแน่นอนเลยนะคะว่าสำหรับสาขาวิชาต่างๆของทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มีมากมายหลายสาขามากทีนี้อยากให้ท่านคณบดีแนะนำถึงแนวทางอาชีพหน่อยค่ะว่าเมื่อนักศึกษาเข้ามาเรียนจบไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานประกอบอาชีพอะไรได้บ้างอะคะ
อาชีพของ นักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เนี่ยครับก็จริงๆเยอะเลยครับก็คือนั้นตามหลักที่เราคาดหวังไว้นะครับนักศึกษาจะต้องทำงานตรงสายนะครับเช่น
อืม
สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยนะครับเขาก็สามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาต่างๆได้นะครับหน่วยงานที่นักศึกษาอยากจะเข้าจริงๆก็คือการไฟฟ้านะครับฝ่ายผลิตไฟฟ้าภูมิภาคนะครับนักศึกษาอยากจะเข้าอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเขาเรียกอาชีพสายงานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง อย่างวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ ก็สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้นะครับ เพราะว่านักศึกษาเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของ เขาเรียกว่า AI อะครับในทุกทุกทุกศาสตร์ ที่นักศึกษาเรียนมานะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ยังมีวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ด้วยครับ ก็สามารถที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็น คนที่ดีไซน์ในส่วนของเครื่องจักรที่สามารถเอาพวกสมองกลคอมพิวเตอร์ไปใส่ได้
อืม
นะครับ รวมถึงถ้าในสายงานทางด้าน robot นะครับ ก็สาขา วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ครับ ก็สามารถที่จะฝึกฝนนักศึกษาให้เข้าไป ในโรงงานที่มี หุ่นยนต์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโรงงานสมัยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คนน้อยลงใช่ไหมครับ แล้วก็มีการนำเอาเทคโนโลยีทางด้านสมองกลหรือ
ค่ะ
robot เนี่ยมาใช้มากขึ้น นะครับ ก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีอาชีพที่กว้างครับ แล้วก็มีงานรองรับค่อนข้างเยอะครับ
อืมค่ะสำหรับใครที่มาเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะแน่นอนค่ะว่างานที่จะรองรับในอนาคตเมื่อเราเรียนจบเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายจริงๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาเรียนต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะทีนี้น้องๆคนไหนที่สนใจแต่ว่าบางทีอาจจะขาดแคลนในเรื่องของด้านทุนทรัพย์อะค่ะไม่ทราบว่าทางคณะมีการสนับสนุนทุนการศึกษาเอาไว้รองรับสำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนตรงนี้บ้างไหมคะ
มีครับตอนนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราอะครับมีการเปิดรับทุนให้นักศึกษา เข้ามาขอได้นะครับณปีนี้เนี่ยเรามีเตรียมให้ทั้งหมด23
อืม
ทุนหมายถึง 23 กองทุนนะครับก็มีตั้งแต่กองทุน
ค่ะ
ของมทรพระนครเองนะครับกองทุนนักศึกษาที่มีความสามารถพิเศษ ทางด้านกีฬานะครับยังมีทุนของสมาคมช่างโลหะเฟืองเหนือทุนมูลนิธิทาคาฮาชิทุนเทสโก้นะครับก็เยอะแยะเลยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับโดยนักศึกษาที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับสามารถ
อืม
ติดต่อข้อมูลนะครับหรือว่าสอบถามได้ที่ฝ่ายกิจการนักศึกษาซึ่งทางฝ่ายกิจการนักศึกษาเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายที่รวบรวมนะครับข้อมูลที่เกี่ยวกับแหล่งทุนที่นักศึกษาสามารถขอได้เนี่ยอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยครับ
ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจตอนนี้นะคะก็แน่นอนเลยค่ะว่าทั้งหลักสูตรก็มีหลากหลายสาขาให้ได้เลือกเรียนกันนะคะแล้วก็ยังจะมีทุนรองรับสำหรับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนกับเราแล้วด้วยทีนี้ค่ะตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครด้วยใช่ไหมคะไม่ทราบว่าน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาสมัครอะค่ะต้องจบอะไรบ้างคะ
ใช่ หลักๆแล้วอะครับก็คือถ้าเรียนสายวิศวะครับนักศึกษาต้องจบสายวิทย์นะครับสายวิทยาศาสตร์มา
ค่ะ
นะครับก็ ก็ถ้าเป็น หลักๆแล้วก็เกรดเฉลี่ยก็2.5ขึ้นไป
อืมค่ะ แล้ว สำหรับน้องๆที่สนใจจะเข้าสมัครเรียนนะคะสามารถสมัครได้ผ่านทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับรายละเอียด การสมัครอะครับนักศึกษาสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ มหาวิทยาลัยครับ www.rmutp.ac.th ได้เลย แล้วก็เข้าไปเลือกใน ตรงส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดของทุกสาขา แล้วก็มีเรื่องของแผนการเรียนเรื่องของรายละเอียดต่อหลักสูตรที่นักศึกษาจะเข้ามาเรียน ก็มีอยู่ในเว็บไซต์ที่ปรับปรุงให้ใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ
โอเคค่ะทีนี้อยากให้ท่านคณบดีฝากถึงช่องทางในการติดตามความเคลื่อนไหวของคณะสักหน่อยค่ะว่าน้องๆหรือว่าผู้ปกครองท่านใดที่สนใจจะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนต่อกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์สามารถติดต่อได้ผ่านทางช่องทางไหนแล้วก็เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
โอเคครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้าศึกษาหรือจะมาหาข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ สามารถ เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ที่เรียนเมื่อกี้นี้ก็คือ rmutp.ac.th นะครับ หรือว่าโทรศัพท์สอบถามได้ที่ โทรศัพท์นะครับ 02 836 3000 8 02 นะครับ
ค่ะ
836 3000 เบอร์ต่อนะครับ เป็น 4118 และ 4179 ครับ สามารถโทรได้ตลอดในเวลาราชการเลยครับ
มีเฟซบุ๊กไหมคะเผื่อว่าน้องๆอยากจะแบบแชตคุยถามอย่างเงี้ยค่ะ
Facebook เนี่ยเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ใน RMUTPFB ก็คือเป็นของมหาวิทยาลัยนั่นเองครับ
อ๋อโอเคได้ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่เริ่มสนใจนะคะอยากจะเข้ามาเรียนต่อกับทางด้านคณะวิศวกรรมศาสตร์ไม่จำเป็นเฉพาะน้องๆม.6 ที่กำลังจะศึกษาต่อเท่านั้นนะคะน้องๆตั้งแต่ม.3 มาเลยนะคะหรือว่าสนใจอยากจะเข้าเรียนปวชปวสปตรีปโทปเอกนะคะทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเราก็มีครบให้สามารถเลือกเรียนกันได้เลยแถมมีทุนการศึกษารองรับอีกเยอะด้วยนะคะใครที่สนใจก็เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์พันธุนาค่ะคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเรานะคะที่ได้มาพูดคุยให้ความรู้แนะนำให้เราได้รู้จักคณะวิศวกรรมศาสตร์มากขึ้นขอบคุณท่านคณบดีมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเรานะคะที่เรียกได้ว่าเป็นคณะที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานทีเดียวเลยนะคะสำหรับใครที่เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์เรียนช่างกลมาตั้งแต่อดีตนะคะในอดีตนั้นก่อนที่จะมาเป็นมทรพระนครนะคะก็จะเป็นช่างกลพระนครเหนือซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอาชีวะเก่าเป็น สถานศึกษาที่เรียกได้ว่าเก่าแก่มากๆจนมาถึงยุคปัจจุบันที่เป็นมทร.พระนครศูนย์พระนครเหนือเองนะคะก็ตอนนี้มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่เรียกได้ว่าหลากหลายมากมายทีเดียวค่ะมีการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปวช ปวส ปตรี ปโทไปจนถึงปเอกเลยนะคะเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยสำหรับใครที่สนใจเรียนด้านของวิศวกรรมศาสตร์ค่ะแน่นอนเลยนะคะว่าเรื่องของการจบไปแล้วเนี่ยมีงานทำรองรับเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วทางคณะเองนะคะก็มีการปรับปรุงหลักสูตรกันอยู่ใหม่ๆแบบเยอะตลอดเลยนะคะเพื่อให้ก้าวทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วทำให้เด็กๆที่เรียนกับเรานะคะสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะลงมือปฏิบัติจริงเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครหรือว่าผู้ปกครองท่านไหนที่ฟังรายการของเราแล้วสนใจอยากจะให้บุตรหลานของท่านเข้ามาเรียนกับเรานะคะก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่อยู่นะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครกันได้เลยผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th หรือถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรไปได้เลยที่หมายเลข 02 836 3000 ต่อไปที่ 4118 และ 4179 เหมือนกับที่ท่านคณบดีบอกเอาไว้นะคะว่าวิสัยทัศน์ของทาง มหาวิทยาลัยแล้วก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้มีการกำหนดเอาไว้ว่าผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติใฝ่รู้สู้งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยีมีคุณธรรมแน่นอนค่ะว่าเด็กๆของเราที่จบจากเราไปทุกคนนั้นเรียนรู้งานสู้งานได้อย่างเต็มที่แน่นอนค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้คุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารในแวดวงของทางมทร.พระนครของเรานะคะสามารถติดตามรับฟัง RMUTP อัปเดตของเราได้ผ่านทางทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ได้เลยนะคะที่ RMUTP LIVE ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ